ในมุมหนึ่งของแดนใต้ มียะลาเมืองเล็กที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมหลากหลาย วิถีชีวิตที่อบอุ่น และเรื่องราวมากมายให้คุณค้นหา พิพิธภัณฑ์เมืองเราได้เห็นอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของยะลา ผ่านเทคโนโลยีและเรื่องราว ยะลาเมืองของเรา เมืองของโลก ความมหัศจรรย์ของผังเมืองยะลา และพัฒนาการของประวัติศาสตร์เมืองตั้งแต่ ยาลอ ท่าสาบ สเตง นิบง ก่อนจะมาเป็นนครยะลา เมืองแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน เริ่มต้นวันด้วยการทำความเคารพและระลึกถึงพระพุทธเจ้า วัดพุทธภูมิตั้งอยู่ที่ตำบลสเตง อำเภอเมืองยะลา เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ วัดนี้มีพระอุโบสถที่สวยงามและวิวทิวทัศน์งดงามจนตรึงตา ศรัทธาอันแน่นแฟ้นเริ่มต้นที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ภายในประดิษฐานรูปแกะสลักของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เป็นศูนย์รวมจิตใจและศรัทธาของชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดยะลา อีกหนึ่งพลังแห่งศรัทธา ศาลเจ้าแม่กวนอิม ที่พักใจของใครหลายคน เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมอันล้ำค่า ทำให้สถานที่แห่งนี้สวยงามเป็นอย่างมาก แวะชม ช็อป ตลาดมะพร้าว แหล่งช้อปปิ้งสินค้ามือสองที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดยะลา มีสินค้าหลากหลาย ตั้งแต่เสื้อผ้า กางเกง หมวก ไปจนถึงเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสอง ตลาดนัดมะพร้าวไม่เพียงแต่เป็นแหล่งช้อปปิ้ง แต่ยังเป็นสถานที่ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวยะลาและสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเมื่อดวงอาทิตย์ลาลับที่สะพานดำ ความทรงจำจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ในย่านตลาดเก่าคือหัวใจของเมือง ทั้งศาสนา เศรษฐกิจ และวิถีชีวิต ที่ยังคงรักษาเสน่ห์และบรรยากาศแบบดั้งเดิมไว้ได้อย่างงดงาม ชิมอาหารสุดอร่อยที่มีอาหารให้เลือกมากมาย สัมผัสกับความเรียบง่ายและอบอุ่นของชุมชน ดื่มด่ำกับบรรยากาศยามค่ำคืน ยะลา เมืองของศรัทธา ความหลากหลาย และรอยยิ้มจริงใจที่พร้อมต้อนรับคุณเสมอ